บ๊อบไปเลยครับ ยิงครับนั่นแหละสวยมากครับบ๊อบ สวยครับ สวยฮะเยี่ยมครับ เออเห็นไหมก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ ultimate ดีมากๆครับแต่ถ้าไม่ ultimate ถ้ายิงไม่โดนก็คือจะทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> แบบผมเนี่ยแหละฮะโอเค สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ทางกันในเกม Overwatch สอง พี วี พี Beta กันอีกแล้วนะวันนี้มาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งที่ก็มีหลายๆคนขอกันมาเยอะพอสมควรเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ครับ Ashe นะครับผมก็เป็นตัวละครที่เน้นยิงเป็นหลักเลยนะถ้าที่ผมดู skill นะโอเคซึ่งก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ซึ่งในส่วนของ skill Ashe นะครับหลักๆก็จะเป็นการยิงนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนหลักที่สามารถยิงแบบรัวๆได้คือแบบไม่เล็งแล้วก็ เล็งเพื่อเพิ่ม damage นะแล้วก็บ๊อบครับบ๊อบก็เป็น ultimate ที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับแม้ว่าเราจะอาจจะ ultimate ไปแล้วแล้วเราตายเนี่ยก็ยังมีบ๊อบอยู่นะฮะแล้วก็มีในส่วนของปืนลูกซองที่สามารถยิงแล้วผลักศัตรูได้แล้วก็เราก็จะกระเด็นถอยหลังด้วยนะฮะแล้วก็ไดนาไมต์ก็เป็นหนึ่ง skill ที่สามารถทำให้ Ashe เนี่ยเก็บ ultimate ได้ไวมากก็คือหลักๆผมว่า Ashe นั้นเป็นตัวละครที่เน้นยิงเป็นหลักเลย skill อื่นคือมาช่วยเสริมแต่ว่ายิงนี่คืออันดับหนึ่งนะครับโอเคเข้าเกมกันดีกว่าครับผมมาครับผม กับ Ashe นะฮะแม่ อีกหนึ่งตัวที่ผมว่าใครยิงแม่นๆก็เรียกว่ามันเป็นเหมือนตัวที่ผสมระหว่าง Widowmaker กับ Soldier ไหมเพราะปืนนี้มันก็ยิงรวมเหมือนกันนะแปลว่ากระสุนจะน้อยหน่อยแล้วก็ reload Ashe นี่ผมว่าข้อเสียหลักๆคือ reload เป็นนัดเนี่ยแหละฮะคือบางจังหวะพอแบบยิงไปเหลือสักสิบเหลือสักสามนัดอย่างเงี้ยคือเรา reload ก็ใช้เวลานานกว่าแน่นอนนะฮะ โอเคไปลุยกันดีกว่า แต่เสียงปืนนี่ก็เป็นเสียงใหม่เนาะ ไม่แก๊กแก๊กแก๊กละเป็นปังปังปังแล้วนะก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแต่แต่ก่อนนี่ Ashe ก็เสียงค่อนข้าง <laughs> ค่อนข้างเล่นแล้วก็ฟังลำบากอยู่กัน เสียงมันจะงงแงงหน่อยนะ โอเคฮะ ไอ้ยา โอ้ยโอ้ยโดนไม่หยุดโดนไม่หยุดเอ้าใครตายวะน่ะ โอเค เดี๋ยวถอยก่อนนะถอยก่อนนะค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นมันอยู่นี่ปะไปแล้วเหรอ โอเค โอ้ยิงลำบากจังเลยโอ้โอ้โอ้ เย้ย ผมยิงอะไรผมเนี่ยไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ มีตัวย่อด้านหลังนี่มา ระวังนะเพื่อน ไปแล้ววะ ไปใช่ไหม ข้างหลังเหรอ เออ ตายโอเคกว่าจะโดนหัวแต่ละทีนี่ลำบากเหลือเกินผม ไม่ใช่แล้วนะยิงไม่โดนเก็บฮิวก่อนนะ โอเค เออดันออกไป เอาแล้ว เอามาจากไหนครับเนี่ย <laughs> ultimate แปดสิบสองแล้วนะฮะเนี่ยยิงไปแค่ หนึ่งพันหกร้อย damage เองนะ ก็ผมบอกแล้วเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าเก็บ ultimate ได้ไวนะเพราะว่า skill ไฟด้วยแล้วก็ ยิงอ่ะเออถ้ายิงโดนนี่คือ ultimate ไวมากฮะ ถ้าแม่นทีก็สบายเหมือนกันนะสำหรับอ้ยยา เออ แต่ผมลองเล่นดูผมรู้สึกว่ามันก็เรื่อง ping ก็น่าจะมีผลนะตอนยิงเนี่ย หรือผมยิงไม่โดนเองวะ เอาแล้ว ปัดเก่าพอดีอีก บ๊อบไปเลยครับ ไอ้ยาอ่ะบ๊อบหลับไปแล้ว เออดันออกไปเพื่อนไม่ต้อง โอเคเพื่อนเอาไป โอ้ เล่นลำบากมาก <laughs> โดนมาไล่ยิงเลย เพื่อนเราเปลี่ยนเป็นโอริสาแล้วนะฮะ Let them up ว่ะ อ่าไปเลยเพื่อน เออยูจิน ตายโอเค Experience แบบด้วยว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเคค่อยๆเข้าครับค่อยๆเข้า เออไม่โดนใครเลยเหรอ ไม่โผล่เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย บทจะง่ายก็ง่ายอย่างนี้เลย โอ้จ้า เทคนิคไวเซอร์นะครับ ติดได้ไหมติดได้ครับ ผมดูเอ็กโคคือผมว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครที่แบบไม่ได้ยิงต่อเนื่องเว้ยคือบางจังหวะคือถ้าคุณยิงไม่โดนเลยมันก็จะแบบ ก็จะเป็นอย่างนั้นก็จะไม่โดนเลยครับโอ้ย โอ้ หนีลำบากเหลือเกิน แต่จริงๆบ๊อบนี่ก็เป็น ultimate ที่แพ้ทางอนาโคตรๆเลยนะฮะ <laughs> เพราะว่ายิงหลับได้ฮะยิงหลับทีคือจบนะฮะอนาเนี่ย เฮ้ยบ๊อบเนี่ยคือแบบแห้งเลยนะ ไอ้ยา reload ก่อนจึ๊บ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  อ้าวดูจะโดนหัวก็โดนเฉยเออดีเมื่อกี้ผมว่าผมไม่ได้ยิงโดนหัวเลยนะ น่าจะมีเรื่องปิงแล้วผมคิดว่านะ เก็บฮิวก่อน โอ้เล่นลำบากแล้วสภาพนี้น่าจะตายฮะไม่ไหวว่ะ บ๊อบมาแล้วบ๊อบ ไอ้ยา ต้องรอมันสลิปดัตไว้ก่อนโอเคฮะ บ๊อบไปเลยครับ ยิงครับนั่นแหละสวยมากครับบ๊อบ สวยครับ สวยฮะเยี่ยมครับ เออเห็นไหมก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ ultimate ดีมากๆครับแต่ถ้าไม่ ultimate ถ้ายิงไม่โดนก็คือจะทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> แบบผมเนี่ยแหละฮะโอเค ยิงมาก่อน โผล่เปล่า อุ้ยเกือบตายอยู่ ไอ้ยาปัดปัดทุกอย่างไอ้ยาปัดทุกอย่างเลยครับ สวยเพื่อนสวยสวยสวย มันเล่นข้างบนนี่หว่า มันกด high ground มันกด high ground อย่างเดียวเลย อ้อมหลังมาแล้ว โอ้ยูจินโอ้โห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  ยังอุตส่าห์ยิงตายนะ <laughs> แต่เพื่อนเราดันอ่ะเพื่อนมันบอกว่าเออทำเออสู้ไปเลยเพื่อนเราดัน payload อ้าวอันนาล่วงมาแล้วน่าจะฆ่าตัวตายคิดว่านะ เยอะเลยครับ ได้จะหมาย out โอเค เดินฮะ ฮึบ เกือบตายน่ะนัดเดียว ไฟไปดิไม่โดนอีก reload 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 กลายเป็นต้นเสืออีกแล้วดันออกไป เอ้ยยา สวยอยู่ครับ ก๊อปใครอ่ะ เออมาก๊อปมาเลยเพื่อนก๊อปมา แต่ที่เข้าไวเซอร์ป่ะอ๋อพังตายแล้วนี่หว่า ยิงมาก่อนฮะ โผล่มาหน่อยเร็ว ไอ้ยาใครเขาไปถึงนู่นเลยวะน่ะ มันชุบเอ็กโคแล้ว ตาย ตายเพื่อนตายมันฮิวพอดี ไอ้ยาไอ้ยาโอ้โหไม่ไหวว่ะ เจอซาเลียนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเล่นลำบากฮะเออเออ โยนระเบิดไป ultimate จะมาแล้วครับเพื่อน โอ้ยแรงมาก โอ้ยครึ่งหลอด มา ultimate มาแล้วครับบ๊อบมาแล้วบ๊อบมาแล้ว ดันไปก่อน ไอ้ยา ต้องเซิร์ฟอีกแล้วต้องเซิร์ฟอีกแล้ว บ๊อบดู something อ้าวบ๊อบอ่ะ <laughs> บ๊อบ บ๊อบ แย่ง โอเคยิงไปฮะยิงไฟไปฮะ มาไม่ได้เหรอเพื่อนจะบอกว่าจะชนะเนี่ยเอ้า เอ้าอะไรวะ <laughs> ว่าจะชนะก็ชนะเฉย นะครับก็จริงๆผมว่าเล่นเล่นยากอยู่นะสำหรับแอดนะในภาคนี้คือไม่ใช่ตัวละครที่มายืนยิงชิวๆละนะอืม เป็นมอยร่านะครับผมไปฮะลุยกันต่อดีกว่าแต่เล่นยากอยู่เล่นยากจริง <laughs> มาลุยกันต่อ ก็แต่ที่ผมบอกครับผมว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นเล่นแบบยากขึ้นเยอะเพราะว่าณตอนเนี้ยผมว่าการต่อสู้ในภาคสองอ่ะมันจะเป็นการแบบ movement ที่แบบ ใคร movement ไวๆอย่างเงี้ยผมว่าได้เปรียบกว่าหรือแบบเพราะเนี่ยอย่างแอดเนี่ยตอนเล็งมันก็เดินช้าเนาะแล้วก็ทัศนวิสัยมันก็หายไปเยอะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ ไอ้นี่ดีกว่านะฮะเล่นตัวอื่นผมน่าจะน่าจะโหดกว่าอะไรอย่างงี้นะ แต่ถ้าคุณยิงแม่นนะฮะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่โหดนะฮะ ดันมันลงไป ยิงไปฮะยิงไป หรือว่าเล่นด่านที่แบบ มีระยะทางหน่อยอ่ะจะโหดมากนะโอเค Immortality สวย แบบนี้ครับเอาแล้ว <laughs> หุ่นกลับมาเร็ว ด่านที่แบบว่ามีมุมให้ยิงยาวๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตอบโจทย์แต่ถ้าด่านไหนแคบๆเนี่ย ก็เล่นยากพอสมควรครับ feeling เหมือนเล่น Widow แหละคือถ้าด่านนั้นเป็นด่านที่แบบว่ามุมยิงไม่ค่อยมีเยอะไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นลำบากนะ ดันไปดิ เนี่ยก็เป็นหนึ่ง skill ที่ผมว่าดีนะที่แบบสามารถเอาตัวรอดได้นะฮะสำหรับ skill ยิงเอ่ออะไรนะยิงลูกซองของแอดอ่ะอืม ดันไปเดดันไปเดดันไปเออเออ ไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยผมยิงไม่โดนเลย โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เบิดไปเลยเพื่อนนั่นแหละเบิดไปเลย ไอ้ยา ยิงรัวไปแต่ไม่ตาย <laughs> เพื่อนชุบมันชุบแล้ว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไม่มี skill หนีด้วยเนาะเออคือมีแหละมันก็ มาลุยกันเพื่อน เย้ยดันมาก่อน ก็บอกว่าเป็นหนึ่งตัวที่สามารถสู้อะไรนะ ไม่ตายด้วยโอ้โหนิดเดียวบ๊อบมาละ อ้าวมันไม่ดันแล้วมันไม่ดันแล้ว <laughs> มันไม่ดันแล้วครับ ขอยิงหน่อยเพื่อน ตายโอเค ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปดีดีไม่ต้องไปเลยไม่ต้องไปเลย โอเคเกมนี้เล่นดีขึ้นเยอะครับ <laughs> ดีกว่าเกมที่แล้วเยอะเกมแล้วยิงลำบากครับเจอเจอตัวบินบินแล้วถ้าเขาเล่นบินเก่งๆนี่ก็ แอร์ก็เป็นหนึ่งตัวที่ยิงยากนะเพราะว่าถ้าเพราะมันมันยิงทีละนัดไง มันไม่ได้เหมือนแบบโซเจอร์ที่แบบกดค้างอะไรอย่างเงี้ย damage ไม่ต่อเนื่องอะไรขนาดนั้นนะ เย้ยดันไปก่อน ผมให้บ๊อบยิงแล้วอ่ะอ่าบ๊อบยิงเลยครับบ๊อบ อ่าบ๊อบบ๊อบเลือดยังพันอยู่เลยบ๊อบ เออให้บ๊อบยิงฮะ บ๊อบยิงด้านหลังแต่ <laughs> บ๊อบบอกยิงอะไรไม่ได้เลย <laughs> บ๊อบไม่ยิงเลยบ๊อบ เอ้บ๊อบตายบ๊อบกลับไปแล้ว มัน ultimate ไอ้ยา โดนไป อู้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 ตายเดี๋ยวครับอย่างงี้ โห เพื่อนเราโหดมากเลยครับ ไปฮะลุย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  มาริเคดมูฟเย้ยอะไรเนี่ยเพื่อน ตาย ชุบปะ เอ้ยฮันโซ ฮันโซ ดันครับดัน payload ก่อน เออดันออกไป บึมบึมบึมบัมไปดิ เย้ย เอาไฟไปเลยเพื่อนให้เย้ยดันออกก่อนกลับก่อนฮะกลับก่อนฮะเสียเปรียบละมุมนี้เสียเปรียบละ ไม่โดน เอ็กพีเรียนเลยเหรอ Immortality อีก เปิดไฟเพื่อนอืม เปิดไฟไปเปิดไฟไป อีกนัดเดียว ตายโอเคโหยิงตั้งนานผม น่าได้แล้วมั้งผมว่า โอเคเกมนี้ยิงโดนฮะเกมแล้วไม่ได้วอร์มอะเหรอ ตายไม่ล่า อ้ยะอ่าอ่า Widowmaker โอ้ยเข้าหัวทั้งคู่เลย เขาเรียกว่าเดี๋ยวจบไวเดี๋ยวจบไวใช่ไหม อุ้ย อุ้ย อุ้ยอย่าเล่นลำบากจัง เปลี่ยนนะเปลี่ยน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  เอาไปเลยฮันโซ เอาไปเลยฮันโซ บ๊อบไปละบ๊อบสักหน่อยไหมบ๊อบสักหน่อยไหม ไม่ต้องดันออกไปเออโอเคดันได้ได้ป่ะเมื่อกี้ เออยิงยิง ไอ้ยาจะตายเอาแต่ก็ตายจริงด้วย Meteor Strike ลงไปโดนใครโดนโดนดูฟิตฝั่งเรา ไม่มี ultimate นะแต่ผมก็ยังไม่รู้จะใช้ทำไมนะเพราะว่ายังไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ โอเค ฮันโซ ไอ้ยาโอ้โหตัวหมุนเลย ต้องเอาบ๊อบไปจัดการละมั้ง บ๊อบไปเลยไอ้ <laughs> บ๊อบยังยิงอยู่นะ ก็จริงๆผมว่าอุ้ย <laughs> เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีประโยชน์มากครับบ๊อบเนี่ยผมบอกเลยยอมรับมากครับ ไม่ตัวละครเป็น ultimate ที่มีประโยชน์มากนะเพราะว่ามันสามารถแบบ มันสามารถแบบจัดการได้ต่ออ่ะคือแม้ว่าอุ้ยวิดีโอเก่งมากแม้ว่าเราจะตายแล้วแต่ถ้าเราเรียกบ๊อบไปแล้วอ่ะ คือบ๊อบก็เป็นหนึ่งตัวละคร ที่แบบดีอ่ะ Widowmaker อยู่ไหนวะของเพื่อนเรา ชนะแล้วมั้ง ถ้ามันไม่ลงมาก็ไม่ overtime นะ ไอ้ยา โอ้ยลำบากลำบากลำบากไม่มีเลือดกลับก่อน เย้ยหลบไม่พ้น ฝั่งนู้นดันแล้วเราต้องล้วง ต้องล้วง วิโดอ่ะไม่งั้น ผมก็ยืนคือมันเป็นตัวละครที่แบบเราต้องยืนยิงไง เราต้องยืนเลงยิงเงี้ยซึ่งมันก็เล่นลำบากพอสมควรนะ ไอ้ยาฮันโซ อุ้ยจ้าแม่นซะด้วย วิโดยิงหลังหมดเลยฮะ คราวนี้วิโดยิงหลังครับ และตายไปสามแล้วนะ ผมคิดว่าหมดแล้วล่ะสภาพนี้ชนะแน่นอน เออยิงไป เมอร์ซี่ตัวสุดท้ายแล้ว ไม่โดน ไม่มีมุมยิง เออดันดันขึ้นไปเมอร์อ่ะฮะยิงโดนได้ไงวะ <laughs> เออ victory ครับผมไม่ยิงอัดหน้าอีกนัดอ้าวอีกนัดหนึ่งไม่ได้นะครับ ก็ดีครับ บ๊อบโหดมาก <laughs> โอเคนะครับดูเดือดมากเลยนะสำหรับแอดนะ damage ที่ หกพัน ก็ถือว่าโอเคครับไม่แย่อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับแอชนะโดยส่วนตัวคิดว่า มัน ไม่รู้ดิผมว่าก็เล่นยากขึ้นพอสมควรเพราะว่าณตอนนี้ก็ไม่ได้แบบมันเป็นการต่อสู้ที่ไวขึ้นเยอะเนาะแล้วแอชเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดจะยิงสู้เนี่ยก็ต้องมาแบบมาเล็งอะมาเล็งรอมาเล็งยิงนะครับดังนั้นก็เป็นตัวละครที่อาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังยืนยันครับถ้าคุณเป็นคนยิงแม่นมากๆนะครับ แล้วแบบนัดแบบนัดเดียว one hit ยิง one hit ยิงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์เพราะว่า damage มันแรงมากแม้ว่าจะโดนตัวก็ประมาณสามนัดตายก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าโดนหัวนี่คือสองนัดปักปักคือเรียบร้อยเลยนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับแอชนะ ulti ไม่ต้องพูดถึงครับมันโหดอยู่แล้วโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแปลใจ gongza ด้วยนะผมโดยส่วนตัวคิดว่าเล่นได้แต่ก็เล่นยากอยู่นะไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ